สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราจะขอรีวิว China Eastern Airline ค่ะ เป็น Direct Flight นะคะ จากเซี่ยงไฮ้มาที่สุวรรณภูมิค่ะ และนี่เป็นครั้งแรกของเราที่ขึ้นสายการบินนี้นะคะทุกคน โอเค เริ่มกันเลยค่ะ อย่างที่รู้กันนะคะ ว่าสายการบินนี้เป็นสายการบินจีน เผื่อใครจะหารีวิว แล้วก็โอเคมาเจอคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์นะคะ ตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กำลังจะไปที่ gate ค่ะ โดยนั่ง train ไปนะคะ train ระหว่าง terminal นะคะ เพราะว่า gate ของเราอยู่ไกลค่ะ และสายการบินนี้ค่ะ ที่เรานั่ง flight นี้จะเป็นที่นั่งแบบ สามสาม นะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศข้างบนนะคะ ทุกคนที่นั่งแบบ สามสาม ไม่มีจอค่ะสำหรับ flight นี้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนต้องบอกว่ามันเป็น full service นี่เป็นที่นั่งของเรานะคะ เราสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เราก็ถือว่าเรานั่งสบายดีนะคะ แล้วก็เบาะนั่งก็ถือว่าโอเคค่ะ อาจจะเป็นการนั่งแบบสั้นๆมั้งคะ เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ปวดหลังเลย พี่ข้างๆค่ะ ทุกคนจะเป็นผู้ชายนะคะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ขาก็พอได้อะนะคะ ทุกคนส่วนอีกฝั่งหนึ่งของเราอ่ะจะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ สูงกว่าเรานิดนึงค่ะ น่าจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่ะ เขาก็นั่งค่อนข้างที่จะเท้าขาไม่ติดนะคะ ไม่มีจอนะจ๊ะ แล้วก็สายการบินนี้นะคะ เป็นแบบ full service นะคะ ทุกคน ก็คือโหลดกระเป๋าได้ทั้งหมดคนละ ยี่สิบสาม กิโลนะคะ แล้วก็ถือขึ้นเครื่องได้ด้วยแบบอีก เจ็ด กิโลค่ะ และสำหรับ flight นี้นะคะ ทุกคนต้องบอกว่าความโชคดีคือตรงเวลาค่ะ flight นี้นะคะ flight อื่นไม่รู้นะ ต้องวัดดวงกันเอาเองค่ะ แล้วก็การ landing นะคะ ทั้งขึ้นทั้งลงอ่ะ ค่อนข้างที่จะนิ่มค่ะสำหรับ flight นี้ ไม่ได้รู้สึกว่ามันหัวใจแบบหล่นอยู่ที่ตาตุ่มอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ทีนี้การสาธิตค่ะ ก็จะเป็นเหมือนสายการบินอื่นๆที่เราเคยรีวิวไว้นะคะ คือก็จะสาธิตวิธีการ save ตัวเองอ่ะผ่านหน้าจอค่ะทุกคน ไม่ได้มีการยืนสาธิตแบบสดๆเหมือนสายการบินของไทยนะคะ แล้วก็อาหารค่ะ ก็จะมีมาเสิร์ฟเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็น full service แล้วก็มีการเสิร์ฟเครื่องดื่ม โดย flight นี้เราบินประมาณ หกโมงครึ่งค่ะ ตรงเวลาเป๊ะๆเลย คือโชคดีมากๆเลยค่ะทุกคน ทีนี้เราจะมารีวิวอาหารให้กับทุกคนได้ดูนะคะว่า flight เนี้ยอาหารเป็นยังไงบ้างสำหรับ flight ประมาณ หกโมงครึ่งนะคะ ของสายการบินนี้ อาหารค่ะ รอบนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวมาแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีให้เลือกนะคะ ปกติอ่ะจะมีให้เลือกอาหารแบบเส้นแล้วก็เป็นข้าวใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสายการบินจีน เพราะว่าเขาชอบกินแบบเส้นๆ ส่วนรสชาติค่ะ มันจะค่อนข้างที่จะออกไปทางจืดๆนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็มีน้ำมันน้ำมันหน่อย แต่ว่าเราทานได้ค่ะ เราทานหมดเลย เพราะว่าเรากินอาหารรสไม่จัดมากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าผลไม้อาจจะแข็งนิดนึง ส่วนขนมก็อร่อยดีค่ะ แล้วก็ไม่มีโยเกิร์ตนะคะสำหรับ flight นี้ ปกติชอบกินโยเกิร์ตบนเครื่องมากเพราะมันอร่อย นี่คือกระเป๋าค่ะ ยี่สิบสาม กิโล เราอ่ะจะเป็นแบบ ยี่สิบหก นิ้วค่ะ ส่วนเพื่อนก็จะเป็น ยี่สิบแปด นิ้ว ก็สามารถโหลดได้ปกติค่ะทุกคน เหมือนการเดินทางของสายการบินอื่นๆแหละทุกคน อืม นี่จะเป็นรูปกระเป๋าที่เอาให้ดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่หารีวิวนะคะ ว่าเอ้ยสายการบินนี้เป็นยังไงนี่นู่นนั่นนะคะ น่าจะไม่ตกหล่นเนอะ ถ้ามีอะไรที่เราพูดตกหล่นหรือว่ารีวิวตกหล่นที่อยากจะทราบนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้เผื่อมีอะไรตกหล่นไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย